สวัสดีครับมาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รอบสัปดาห์นี้นะครับวันวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์ กับคู่แรกลิเวอร์พูลออกไปเยือนวูฟแฮมตันชนะวูฟแฮมตันสามประตูต่อหนึ่งอย่างสุดมันเหมือนกันครับ คู่ที่สอง ไบรตันออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดง ก็ ชนะ ปีศาจแดง สามประตูต่อหนึ่งไม่แบบ แบบปีศาจแดงสู้ไม่ได้เลย หาจุดเปลี่ยนไม่เจอครับปีศาจแดง ยัง ยังหายใจแบบ ยังปิ่มๆอยู่เลยหาจุดเปลี่ยนยังไม่เจอนะครับปีศาจแดง คู่ต่อมาฟูแล่ม ฟูแล่มชนะลูตันทาวน์ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็คู่ที่ ปวดเสียนเวียนเก่าอีกแล้วแมนซีชนะอีกแล้วชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ออกไปเยือนซ้ำได้เนี่ย เซ็งเออ เตะยังไงเตะหาแมตช์กับชนะเบิด ไผสิไปสู่ได้ บัดนี้สเปอร์ โอ้สเปอร์เนี่ยดราม่านะครับเจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ต้องต่อเวลาเกือบยี่สิบนาทีนู่นนี่นั่นเจอใบแดงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอใบแดงนำอยู่แล้วได้ครับต่อเวลา ต่อเวลาไปสเปอร์ยิงสองลูกสุดท้ายในช่วงต่อเวลายี่สิบกว่านาทีนั่นแหละชนะไป สองหนึ่ง เสยเตยเว้ย คู่สุดท้ายก็คือยังไม่สุดท้ายหรอกแอสตันวิลล่า ชนะปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อหนึ่ง นี่ก็ยิงต่อต่อเวลาดราม่าเหมือนกัน มายิงช่วงท้าย ช่วงเบิร์ดเก้าสิบนาทีเลยแหละก็มาเตะเขาชนะไป สามหนึ่งซะ นิวนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดคู่เดิร์กนะครับหาทุ่มครึ่งเดี๋ยวรายงานมืออื่นเสาร์วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็มาเบิ่งตารางคะแนน ตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดแมนซีเตะหากับชนะเบิร์ดสิบห้าแต้มไผสิไปสู่ได้ ตามด้วยสเปอร์ สิบสามแต้มตามด้วยลิเวอร์พูลสิบสามแต้มอ้าวไบรตันขึ้นมาแล้วครับสิบสองแต้มอาร์เซนอลเดี๋ยวเจอกันมืออื่น เวสต์แฮมหล่นครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ อยู่ลำดับที่สิบเอ็ดหล่นลงมาหนึ่งลำดับ อยู่ลำดับที่สิบสองยังหกแต้มอย่างเหนียวแน่น เตะหาชนะสองแพ้สามแต่หกเท่านั้นตัว เชลซีเดี๋ยวว่ากันวันพรุ่งนี้นิวคาสเซิลเป็นคู่ดึก แล้วก็ท้ายๆตารางก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เอเวอร์ตันยังอยู่ลำดับที่สามลำดับสุดท้ายเดี๋ยวว่ากันวันพรุ่งนี้เบอร์ลี่และลูตันยังสะกดคำว่า ชัยชนะยังไม่เจอยังเป็นศูนย์แต้มอยู่ เอาครับ ถ้ายังไงก็พรุ่งนี้ลุ้นกันต่อครับสวัสดีครับ